เฮ้ย อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเราอ่ะใช้ไปแล้ว 400 ครั้งในการล้างหน้า เอ้ย
คือหนึ่งหัว
เต็ม 400 ก็คือเราได้ใช้ไป 300 กว่าครั้งแสดงว่า
ล้างหน้าล้างคนออกกำลังแล้วกันแต่นี่ออกกำลังหน้า
เออ ใช่นี่เขาจะบอกเห็นไหมว่าเนี่ยใช้กี่ครั้งใช้ด้วยกันก็สองคนก็สองครั้ง
เฮ้ยอันนี้เหมือน แอปออกกำลังผิวหน้าเลย
อืมใช่ มันก็จะแบบเอ้ยเราได้ใช้มันจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนหัวกันนะคะ
โอ้ซึ่ง
นี่ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหัวที่เป็นหัวเก่ามันก็จะมีลักษณะแบบนี้
หัว
เดี๋ยวจะแกะหัวใหม่ให้ดูนะคะแอปดีมากแล้วปกติเราก็จะลืมว่าเอ้ยฉันใช้ไปแล้วกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาดูนี่ก็ packaging ก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวถ้าเรา แกะออกมานะครับเราจะมาดูกันถ้าเราเปลี่ยนหัวแล้วนะครับ
ให้ดูลักษณะของใหม่กับเก่ามันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ
อ่ะ เราจะดูว่าตั้งแต่ข้างหลังเลยดูดิสีก็คนละสีเลยนะ
สีก็จะแตกต่างนะคะ
แบบ ดูดิของที่ใช้แล้วกับของใหม่มันก็
อืม ใช่แล้วก็แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เสื่อมมากมันแข็งแรงมากเลยนะเขาดีไซน์มาดีมากเลยแต่ดูหัวมันนะคะนี่
ลอง ลองฝั่งหน้า คือสีก็เห็นเลยว่า
นี่
สีข้างมันจะเหลืองกว่า
ใช่สีเนาะแล้วก็ดูความนูนความอะไรต่างๆอะ
แบบรอโฟม
ให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองที่จะแบบ
นะครับนี่ดูดิ
อย่าลืมนะ
ความหนาของ
ซื้อโฟมใหม่นะ ใครที่ซื้อลูมิไปเนี่ย อย่าลืมเปลี่ยนหัวด้วยนะคะสำคัญมากอันเนี้ย texture เดี๋ยวบินจะสัมผัสดูนะ เอาจุดสัมผัสก่อนนะนี่จะเริ่มแข็งละ อันนี้จะมีความนิ่มกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะกลึกอย่างนี้เลยวิธีการง่าย ๆเลยนะคะ แค่กึบอย่างนี้
นี่คือล็อกละ
มันก็จะใส่เรียบร้อยก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่
อ่ะ เราก็สามารถพอสได้
นี่นะคะ ก็หยุดทึกนะคะ
เราต้องอันนี้เราจะต้องมาเข้ามาที่ sync ที่ Data ข้อมูลกับหัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเวลาทุกครั้งที่เราเปลี่ยนหัวใหม่เราต้องเข้าไป refresh data ทุกครั้งเลยเห็นไหมเราจะ เปลี่ยนหัวใหม่ปุ๊บ refresh data เพื่อบันทึกข้อมูลใช่ของหัวอันต่อไปนะครับอ่ะเราจะ
เราจะได้รู้ว่าเราใช้ไปกี่ครั้งแล้ว
refresh data ข้อมูลใหม่แล้วนะครับนี่นะครับอ่ะ
โอเค นี่ก็คือเปลี่ยนง่ายๆเลยนะคะก็อย่าลืมที่จะซื้อหัวเปลี่ยนกันนะคะ
โอเค แค่นี้นะครับ